สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจ
หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาชมกิจกรรมในภาคบ่ายค่ะ วันนี้นะคะศิษย์เก่าสมาสิกขาทุกสถาบันค่ะ ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันอยู่ที่บริเวณลานหน้าน้ำตกผาแหงนแล้วก็รอบๆบริเวณหน้าองค์พระค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมเหล่านี้กันค่ะ ว่าศิษย์เก่าเนี่ยสนุกสนานครื้นเครงกันขนาดไหนค่ะ
ขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดิน อุบลน้ำใจคนไทยไหลรินพี่
มาเจออาเปียนะคะอาเปีย
อ๋อ <chuckles> เดี๋ยวนะ
เจ้าของพื้นที่ค่ะ เจ้าของพื้นที่เป็นไงคะ
ครับผม
เห็นหน้าลานองค์พระ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับมาช่วยกันทำผม <laughs>
ต่อไปจะบูรณะ
ไม่อย่างนั้นก็จะต้องไม่งั้นก็จะต้องพาช่าง ทีมงานทำกันโอ้โหนี่คงจะเหนื่อยน่าดูที่นี่ญาติธรรมมาช่วยดีมากเลยครับผม <chuckles>
อ่าขอบคุณญาติธรรมทุกท่านนะคะที่มาช่วยค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ทีมมาเปียหม่องซึ่งจะต้องทำงานศิลปะกันต่อค่ะ นี่เรามาเจอโอศิลปินเหมือนกันนะคะ
อ่าศิลปินศิษย์เก่า
อ๋อแถวนี้มีจะเจอศิลปินศิษย์เก่าศิลปินพื้นบ้านนี่โอศิลปินคนนี้ค่ะ เราต้องทักกันเป็นเพลงค่ะ พี่โอทักเป็นเพลงค่ะ เพลงตอนนี้เพลงนึกว่าชาวอโศกต้องร้องได้กันทุกคนละมั้ง
เพลงอะไรครับ
Big Cleaning
อ๋อ
<laughs> เอาเจ้าของเสียงนิดนึงค่ะ
ผม จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองทำอะไรลงไป ไม่รู้กี่เพลงบ้างครับจำ จำไม่ได้แล้ว
Big Cleaning Save อุบล
ครับ
นี่นะคะเจ้าของเสียงเพลง ซึ่งตอนนี้ก็ใช้เป็นเพลงประจำนะคะสำหรับงาน มหาภาวนา
ครับ
มหา Big Cleaning เนี่ยค่ะเจ้าของเสียงเพลง
ก็ตอนนี้ก็มาสมัครงานกับพี่เปียอยู่ครับ เป็นลูกน้องพี่เปีย
พี่เปียก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ครับ
พี่เปีย
ตอนนี้เป็นพนักงานใหม่ครับ
เพราะว่าน้ำท่วมเข้ามายากก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาครับ
ค่ะ ตอนนี้รวมศิลปินเลยนะคะ รวมศิลปิน
วันนี้ลงเรือลำเดียวกันมา
สองพัน อ๋อมาอ๋อลงเรือลำเดียวกันมาทำงานที่เดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ใครว่างก็มานะครับ
มา
สะดวก สะดวกตอนไหนก็มานะครับมามาช่วยกัน
ใช่มาชั่วโมงหนึ่งก็ได้สองชั่วโมงได้
ครับ
หรือว่าจะมาพักเลยก็ได้นะคะยินดีต้อนรับ
ก็วันนี้ วันนี้ก็เริ่ม เอ่อ รถกระบะสูงๆก็เริ่มเข้าได้แล้วทางกุดละงุม
อ๋อเข้าได้ เฉพาะกุดละงมนะคะเข้าได้กระบะสูงเก๋งเก๋งได้ยังพี่โอ
ใช่ เก๋งน่าจะยังครับ
อ๋อรถเก๋งยัง
ครับ ถ้าจะเอาเก๋งเข้ามาตอนนี้ก็น่าจะมีเบอร์ช่างเตรียมไว้ด้วยนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ <laughs> อ๋อพี่โอแหมพูดเจ็บคำคมนะคะถ้าจะเอาเก๋งมาต้องเอาเบอร์ช่างมา เป็นไงคะศิลปินอีกท่านหนึ่งเห็นงานศิลปะทั้งหลายโดนจมน้ำเป็นไงบ้างคะ
<laughs> มิดเลยครับ
มาเห็นมาลาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ มัน มันก็สูงมากอะครับ มันก็เกินที่ ที่คิดไว้เหมือนกัน คิดว่ามันจะไม่ขนาดนี้ครับ ทีนี้มันก็ รู้สึกอยาก เหมือน มันเหมือนบ้านตัวเองเนาะครับ ณ ณ ตอนนี้บ้านตัวเองโดนน้ำท่วม ก็อยากจะมา มา มาดู มาให้กำลังใจญาติธรรมทุกท่านครับ พ่อครูทุก ๆ ท่านเลย
อ่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ ผม
ดูท่าท่าพี่เก๋ซะก่อน อย่าให้โกรธนะอย่าให้โกรธนะ <laughs>
พร้อม
หอมช่วยช่วยป้าเก๋
ไปแล้วค่ะ เข้าไปกับพ่อลุงโอ
คนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
โอ้โกยเป็นไหมเนี่ย โกยเลยใช้มือโกยเลย สองมือเลยเหมือนลุงโอเลย ดำไม่ได้นะคะเนี่ย เร็วช่วยลุงโอโกยเลย
ไม่ทิ้งกันขอบคุณสวรรค์ให้ร่วมแผ่นดินอุบล คนไทยไหลริน
ไหว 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 สองมือสิคะ หัวลง
เฮ้ยคุณนาย
คุณนาย
คุณนายหอม
สองมือเลยค่ะสองมือเลยค่ะ
คุณนายหอม ไปหมดแล้ว
มาละคันใหญ่มาละ ซากเศษต้นไม้นะคะที่ตายอยู่บริเวณริมทางแล้วก็ตามสวนต่างๆแค่ถนนเส้นเดียวนะคะก็คือถนนตรงมูลช่วงแค่หน้าอาคารบวร จนถึงแยกถนนตรงตรงแก่งค่ะ บริเวณหลัง เรือลำกกแห้งนะคะอยู่ที่ลานพระพุทโต แล้วก็เส้นถนนตรงมูล ทางไปอาคารบวรค่ะ ส่วนต่างๆหรือว่าต้นไม้ต่างๆตายเรียบค่ะ เหลือต้นไม้ใหญ่ประจำท้องถิ่นนะคะต้นไทร
จากฝันร้ายกลายเป็นพลัง
ต้น ยางที่ยังอยู่
คราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี คลีนนิ่งหัวใจสดใสทุกคน คลีนนิ่งผู้คนรักสามัคคี จิตอาสารวมทำความ
โมเมนต์นี้ไม่ค่อยเห็นเนาะเป็นไงบ้างคะวันนี้แหมไม่ค่อยได้ทำอย่างนี้มานานแล้ว
สิบปีค่ะสิบกว่าปีแล้วค่ะ
<laughs> สิบกว่าปีแล้วโอ้
กว่าปีแล้วค่ะ
มาทำงานเดิมที่เราคุ้นเคยตอนเรียนเป็นไงบ้างคะ
อ่าดีค่ะรู้สึก รู้สึก ระลึก ถึงความหลัง
อยู่บ้านได้ทำขนาดนี้ไหมคะ ของเละๆอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ค่อยได้ทำค่ะ
<laughs> วันนี้ได้มาบำเพ็ญหนักเลยเนาะ ย้อน ย้อนอดีต
ย้อนอดีตค่ะ
ย้อนอดีตสมาสิกขา ลุยเต็มที่
จ้ะ
<laughs>
อายเขินกล้อง
เนี่ยต้องดูหน้าใกล้ๆ อ่า วันนี้ใส่แมสนะคะ อ่า แนะนำชื่อเดี๋ยว อู้ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนจำไม่ได้
โอ้
เผื่อเพื่อนจำไม่ได้
ศิษย์เก่าเล็กผาเพนดาวค่ะ
<laughs>
เอ่อ ปีสี่สี่เดี๋ยวนะคะ หนูเข้าตอนนั้นปีสี่สี่มหนึ่ง ตอนนี้จำไม่ได้แล้วค่ะ เลอะเลือนไปหมดแล้ว
นี่ว่าจำมาลาดได้
ยี่สิบปี เฮ้ย
<laughs>
แม่นอยู่บ่ป้าป้านั่นอยู่บ่
สี่สี่ เออ ใช่
เข้ามหนึ่งปีสี่สี่อะจำได้แค่นั้นน่ะ รุ่นที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ เมื่อรุ่นรุ่นใจมันสิจำไม่ได้
ใช่ ยี่สิบ ยี่สิบปี ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว โอ้โห
ตอนนี้รุ่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ บอกโอเค
อิหยัง คือว่าเจ้าของยังซ้ำเก่าอยู่จ้ะ
แม่นถึงสิบสิบแปดสิบเก้าสิแม่ไอ้หัวกระจบนะพ่อไม่รู้แม่นเนาะ ลูกก็เจ็ดขวบแล้วจริงๆนะ
แช่น้ำค้าง
ผู้จัดการโรงแรม
ไปเลย
อืม
ผู้จัดการโรงแรมยูโฮเทลอุบลค่ะ วันนี้วันหยุด ก็เลย มาช่วย ติดต่อมาพักติดต่อได้นะคะยูโฮเทล
ทำไมเราไม่มีโมเมนต์แบบลูกเดินตามแม่จ๋า
tie-in เลย
อะไรอย่างงี้
มีแต่ไหน
เอาจริงๆไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหน
อะไรนะ กระสอบมาอ้น
มัมมี่ไปนะ
กระสอบ
กลับคืน พลังน้ำใจ ที่อยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง Big Cleaning Save อุบลพลัง
หอมกินมะพร้าวไหม กินมะพร้าวไหม
ปัดความทุกข์ร้อนให้มันจางหายเปลี่ยนจากฝัน
รถก็สนิมเอาไปกินหมดแล้ว
ทุกอย่างเป็นสีน้ำตาลไง
ใช่ครับสนิม ก็พอเสร็จพอเสร็จงานก็เอาไปอยู่กองเดียวกันกับไอ้พวกนี้เลย รถคันนี้ เมื่อกี้หลงดำไป
เออหักเบาะเว้ย
นี่ ลืมตัว ดำไปด้วย จะขาด
<laughs> โอ้ยเหลือหน่อยเดียว
ก็จบงานก็ทิ้งไปด้วยกันเลย
ผุทั้งคัน ดูรถ
ใช้คุ้มมาก
ดูรถดำนะคะเอ๊ะสงสัยแช่น้ำเหมือนกันนะเนี่ยคันเนี้ย
กระบะมันจะขาดออกจากตัว
ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันอีกกลุ่มนึงนะคะก็มาที่บริเวณหน้าน้ำตกผาแหงนค่ะเพื่อมาทำความสะอาด น้ำตกผาแหงนค่ะ
Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล
ตอนนี้นะคะท่านถังบุญได้ ขับรถมาดูงานค่ะโอ้โห
พี่ถอยหลัง
ท่านถังบุญแกล้งเด็ก
เดี๋ยวเข็นถอยหลังก่อนดีกว่า
<laughs>
ตอนนี้เราเราใส่เกียร์ถอยหลังไว้แล้วนะ
ทำยังไงครับท่าน
เราใส่เกียร์ถอยหลังไว้แล้ว ถอยหลังก่อนดีกว่าเล็ก มา
โอ้โห
ทีนี้พุ่งเลยอะ ไม่ได้ใส่ร้าย บอกแล้วมันติดล้อหลวงพี่ เรา พี่พี่เมื่อกี้ตอนเรามาเรามาล่องเนี้ย
แค่หลวงพี่ลงมันก็ขึ้นได้แล้วอ่ะ
ขาออกออกล่องเนี้ย พี่เดินหน้าเดินหน้า
นี่
พี่ล่องนี้พี่ล่องนี้
เอาละคันนี้พิเศษ เอาดิๆไหวไหมไหวไหม โอ้เรียบร้อย
เลยอะ พี่เราอุตส่าห์ทำแก้ม
ท่านสมณะก็มาทักทายทีมศิษย์เก่านะคะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ
พี่พี่ขอบคุณมากนะบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเลี้ยงส้มตำ หมอก็ห้ามเราซ่ามากเลยตอนนี้ แต่เราเราดื้อหมอมากเลยตอนเนี้ย
ท่านถังบุญก็มาทักทายศิษย์เก่านะคะ
ใช่เนี่ยเราเป็นพระธุดงค์แต่เราต้องพกยาพ่นเนี่ย
ท่าน ท่านนี่นี่นี่ศิลปินก็มา
ฮะเจอแล้วลูกศิษย์เราเป่ากระหม่อมให้แล้ว
อ่า <laughs>
เนี่ยนี่นะอาตมาสอนเข้ามาตอนเขาอยู่มหนึ่งเด็กหญิงกุ๊กไก่
ดู ลูกไก่อะคะ เป็นเป็นคนแรกนะคะที่ได้ตกพระพุทโธวันนี้
ใช่ <laughs> แล้วก่อนเขาจะมีเนี่ยห้องเรียนเขาจะมีหญิงหญิงมีกุ๊กไก่พวกเนี้ย ตอนเข้ามหนึ่งภูผาฟ้านาว่าเราเป็นครูประจำชั้นเขา
อ๋อ <laughs>
<laughs> ยี่สิบกว่าปีแล้วนี่พูดถึงอดีต
ทีมงานศิษย์เก่าก็กระจายกันตามจุดเลยนะคะ อย่างจวากับปเวค่ะ ที่เรียกว่าสองสามวันนี้ชำนาญในเรื่องของการขัดองค์พระพุทโธก็ยังมาทำงานต่อนะคะ เป้าหมายคือให้องค์พระ ผ่องใสให้มากที่สุดไร้รอยด่างดำค่ะทำงานกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะบ่ายก็มาทำต่อกันอีกค่ะ บริเวณน้ำตกน้อยข้างองค์พระค่ะ ช่วยกันขัดช่วยกันถูนะคะ เพราะว่าคราบตะไคร่น้ำเนี่ยก็เกาะเต็ม ทีมเด็กวิทย์ค่ะ ทีมเด็กวัดมาวิทย์ค่ะ <laughs> วัดมาวิทย์น้ำส่วนที่เหลือนะคะ ก็ถือว่าได้มาช่วยกันกระจายทำความสะอาดภูมิทัศน์ รอบๆนะคะ บริเวณหน้าองค์พระแล้วก็หน้าน้ำตกผาแหงนกันค่ะ
ให้สว่างไสวในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล
ใช่ไหมพี่
เคลือบเคลือบเคลือบไม่ให้ตะไคร่มันขึ้น
อ๋อ โอ้งั้นก็ไม่ต้องมาล้างทุกปีนะเคลือบ
ใช่ใช่
เป็นไปได้ไหมแต่ค่ายขึ้นไหมถ้าเคลือบแล้วอะ
มันก็อยู่ได้สี่ห้าปีละมั้ง
อ๋อ
แต่มันจะทำความสะอาดง่ายไง
เมื่อทีม
ตั้งแต่นั้นเราก็เคยขัดทีหนึ่งไหมหรือว่ายังไม่เคยเลยยังไม่เคย
ขัดพระพุทโธค่ะลงมาเจอ ทีมศิลปินที่ดูแลหน้าองค์พระอยู่
ยังไม่เคยนี่ครั้งแรกใช่ไหมโอ้ก็หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะ อ๋อ
เป็นไงบ้าง กี่กี่วันแล้วเนี่ย กี่วันแล้วปะเว
อยู่กี่วันแล้วอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าวันนี้เลยหกเหรอ
ก็ไปทำกี่วันละ
เจ็ด
วันนี้วันที่หก
หกเหรอโอ้ไวเนาะ
ดูมือดิ ดูมือดิมือมือดิ มือสิ
นี่
โอ้โห
มีสองมือนี้แหละที่ขัด <laughs> ที่ฉีดน้ำขัดองค์พระ
กดเกลือ ราดกดเกลือด้วย โอ้โห นิ้วเปื่อยหมดเลย
เจอ เจอทั้งกดเกลือ
เจอทั้งมีมีโอทุกยี่ห้อเลย มีแฟบก็มี น้ำยาถูพื้นก็มี มีทุกอย่าง
อ๋อพี่ยังเหลืออีกสี่สิบโลนะ เหลือนะ
ไม่เอาแล้วไม่มีเล็บนึงอะ
อยู่ข้างใน
เล็บหายเล็บ
มีเล็บหายด้วย
เออผมผมดูเอ้า เฮ้ยเล็บหายไปไหน
เขาไม่ได้แกะ
เออ สงสัยไม่ได้แกะเล็บ
ด้วยด้วยความใกล้ชิดจนเห็นว่าหลวงพ่อไม่มีเล็บหนึ่งเล็บ
นี่ไหมซื้ออะไร
ก็
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะเอาเคลือบเคลือบสัตว์
ตอนนี้ตอนแรกว่าจะเอามาเคลือบองค์พระ
ตอนแรกว่าจะเอาเคลือบ
แต่ว่ามันมีของดีกว่านี้ก็เลยรอของดีกว่านี้
เออ
ความในใจของทีม
ผมเลยสั่งซื้อไอ้หน้ากากสาม
ขัด
เอ็ม ไอ้ที่กัน
องค์พระพุทโธนะ
กันก๊าซมาด้วย
อ่า
กันได้แต่พอเราเผลอไม่รู้ไงน้ำเจอน้ำ
อ่า
พอหน้ากากเปียกก็กลายเป็นว่าหายใจ
แล้วกลับบ้านตอนคืนนอนไม่แสบแสบ
ไม่เสีย
สีเขียวไป
โซดาไฟซื้อโซดาไฟ
ไม่ปีก็ใส่เราไม่ได้ใส่ขายาวด้วยนะเปีย
อ่าไม่ได้ใส่ขายาว
มาเดี๋ยวผมรับให้พี่เบ
ใส่อย่างเงี้ยตอนที่
แล้วก็น้ำแช่อยู่ในเท้าอย่างเงี้ย
อ่า
เอาพี่เบ อันนี้กดเกลือ
กุศลใหญ่
แล้วโหถูกต้องได้กุศลใหญ่
ขนาดอยู่วัดยังพูดผิดเลย
สำหรับกิจกรรม Big Cleaning นะคะของสมาคมศิษย์เก่าค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปตามลำดับนะคะ งานไม่เสร็จค่ะงานยังมีอีกเยอะมากมายค่ะ แต่สิ่งที่เห็นนะคะก็คือสานสัมพันธ์พี่น้องศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน แล้วก็รุ่นพี่ที่มาเจอกันนะคะ ก็มีหลายรุ่นได้มีเห็นเป็นความเป็นพี่เป็นน้อง เห็นความมีภราดรภาพของของพวกเรานะคะ ซึ่งความเป็นพี่เป็นน้องนี่สำคัญมากค่ะ เมื่อมาเจอกันมาช่วยกันสร้างสรรค์งานที่เป็นกุศล เห็นแล้วน่าประทับใจมากเลยค่ะ
ทุกคน cleaning ผู้คนรักสามัคคี จิตอาสารวมทำความดี Big Cleaning Save อุบล ล้างเมืองให้สดใส